بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านผู้ชมครับตามรอยอับดุลเราะห์มานอิบนุเอาฟนะครับรายการนี้เป็นรายการที่เราจะทำขึ้นมาเพื่อที่จะส่งเสริมการขายนะครับให้กับสมาชิก ของเรานะครับทั้งที่เป็นผู้ประกอบการเป็นเจ้าของกิจการหรือใครก็ตามนะครับที่มีธุรกิจ SME เล็กๆน้อยๆนะครับหรือจะไซส์ใหญ่ขึ้นมาก็ได้นะครับแต่ว่าโดยมีเงื่อนไขว่าธุรกิจนั้นเนี่ยจะต้องเป็นธุรกิจที่ ช่วยเหลือสังคมนะครับแล้วก็มี ผลกำไรส่วนหนึ่งปันให้กับเด็กกำพร้าและก็ผู้ยากไร้ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับ ผมก็ยินดีที่จะ แนะนำธุรกิจตัวหนึ่งนะครับซึ่งเราได้เปิดตัวไปบ้างแล้วใน YATEEM TV ของเรานะครับและเป็นธุรกิจที่แตกต่างจากที่ผ่านๆมาเพราะว่าเป็นสินค้านำเข้านะครับแล้วผู้ที่นำเข้าเนี่ยก็เป็นเจ้าของกิจการตัวนั้นเองเป็นคนที่พาสินค้าตัวนี้มาจากบ้านของตัวเองมาจาก ดินแดนที่ห่างไกลออกไปหลายพันกิโลนะครับจากประเทศจอร์แดนนะครับผมจะขอแนะนำให้ท่านได้รู้จักกับเจ้าของธุรกิจตัวนี้ก่อนนะครับเป็น น้องชายหรือเพื่อนนะครับที่ ยังหนุ่มนะครับแล้วก็มีความตั้งใจที่จะทำธุรกิจในเมืองไทยนะครับเขาคือคุณมูฮัมหมัดอัลคอลีลีครับอัสสลามุอะลัยกุม
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ครับ
سوف نبدأ بالنسبة لقدومنا لتايلاند
ครับผม
إن شاء الله. الحقيقة لم يعني أتينا إلى تايلاند قبل ما يقارب 7 أشهر،
ครับ
وكان السبب الحقيقة زيارة لتايلاند، وعند كنت في بعض الأسواق وجدت المنتجات البحر الميت موجودة، والمنتجات مصنعة في إسرائيل أو ما تسمى إسرائيل في فلسطين.
نعم.
فقمت في بعض الاتصالات مع الشركات في الأردن، وقمنا بالتعامل مع شركة أردنية
نعم.
بدأت تقريبا الفيفا سيتي
University.
لمنتجات البحر الميت، والتي بدأت تقريبا.
الشركة حق المسلمين.
نعم، هي الشركة والمصنع موجود في الأردن، وأصحابه يعني كلهم مسلمين.
يعني البحر الميت يعني هي على شاطئ الأردن والفلسطين
نعم.
وما يسمى بلاد إسرائيل حاليا.
نعم نعم نعم.
أيوة.
هو البحر الميت، عفوا يعني احنا لم نشرح بس، لكنه هو موجود على أخفض بقعة في العالم. كما تعرفون هو تقريبا 400 متر تحت
نعم. تحت
مستوى سطح البحر،
مستوى البحر.
وتكونه جيولوجيا كان قبل 3 ملايين سنة كما يعني وجد الجيولوجيين،
صنع.
واستعماله كمواد تجميلية كما يعني وجد في التاريخ، هو استعمل من قبل كيلوباترا، فله طبعا تاريخ قديم جدا. بدأ استعماله وفوائده تكتشف من ترحال الأوروبيين ووجودهم، وبعد ذلك أكيد بدأوا الشركات اللي هم لأنه موقعه بين الأردن وكما قلنا فلسطين أو ما تسمى إسرائيل الآن،
نعم.
بدأوا باستعماله في منتجات التجميل، واللي وجد في البحر الميت لأنه وجد المعادن اللي موجودة ليست موجودة في أي مكان في العالم.
إيه صح. طيب أنا أترجم.
نعم.
ขออนุญาตแปลนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะยาวเกินไปเดี๋ยวแปลไม่ทันนะครับ คุณมูฮัมหมัดอัลคาลิลีนะครับมาจากจอร์แดนนะครับเขาบอกว่า 7-8 เดือนที่แล้วเนี่ยมาเที่ยวเมืองไทย แล้วก็ไปสำรวจตลาดแล้วก็เห็นว่าใน ห้างร้านใหญ่ๆ นะครับแพงๆเนี่ย จะมีสินค้าที่เป็นโคลนดำจากทะเลสาบ Deadsea ขายอยู่บ้างแล้วนะครับแล้วก็พบว่าโคลนดำทะเลสาบ Deadsea ที่เป็นที่รู้จักถึงคุณประโยชน์ของมันนะครับอย่างที่เราได้ทราบกันนะครับว่า Deadsea เนี่ยเป็นทะเลสาบที่มีในประวัติศาสตร์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเคยสาปแช่งเกามุลูตนะครับแล้ว ก็ให้ดินนั้นคว่ำลงไปแล้วก็ด้วยความรุนแรงของการคว่ำแผ่นดินนี้ไปเนี่ยทำให้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยต่ำกว่าน้ำทะเล ถึง400เมตร400ฟุตด้วยกันนะครับซึ่งก็ทำให้ตอนนั้นเนี่ยมีแร่ธาตุต่างๆที่แตกต่างนะครับความเค็มของเกลือที่แตกต่างนะครับแล้วก็ได้มีการค้นพบเมื่อหลายร้อยปีก่อนนะครับว่า แร่ธาตุที่มีตรงนั้นเนี่ยมีประโยชน์ในเรื่องของการดูแลผิวพรรณเรื่องของความงามชาวยุโรปขึ้นมาพบนะครับทีนี้ตรงนี้นะครับเขาก็เห็นว่ามันมีสินค้าตัวนี้แล้วคนไทยสนใจผมเองผมก็ไปเปิดบล็อกในอินเทอร์เน็ตต่างๆคนที่ดูแลเรื่องความงามเนี่ยให้ความสนใจเรื่องของโคลนดำจากทะเลสาบ Deadsea นะเห็นคุณประโยชน์ของมันทุกคนที่ไปดูไบไปเที่ยวอิสราเอลไปเที่ยวดินแดนแถบนู้นเนี่ยจะซื้อของแบบนี้ติดตัวกลับมาแล้วก็มาใช้กันมาหาซื้อที่เมืองไทยเนี่ยหาซื้อยากนะครับแต่ก็ยังมีการขายอยู่นะครับเพียงแต่ว่าเขาเห็นว่ามันมีโอกาสที่จะให้เปิดโอกาสให้ บริษัทร้านของมุสลิมที่อยู่ในจอร์แดนเนี่ยได้มาใช้ประโยชน์ตรงนี้ด้วยเพราะว่าคนที่ทำการตลาดในเมืองไทยหรือต่างประเทศทั่วโลกเนี่ยเป็นอิสราเอลนะครับเป็นยะฮูดนะครับแต่ว่าทำไมมุสลิมซึ่งก็มีสิทธิในดินแดนแถบนั้นมามากกว่าด้วยซ้ำไปทำไมไม่ได้คุณประโยชน์หรือนำเอาประโยชน์เหล่านี้เนี่ยมาบอกให้กับพี่น้องมุสลิมได้ใช้เขาก็เลยติดต่อนะครับกับทางบริษัทที่เป็นญาติๆเป็นเพื่อนๆกันเนี่ยให้นำเข้ามาในเมืองไทยนั่นก็คือที่มาของ วีว่านะวีว่าซิตี้นะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตั้งอยู่ข้างหน้าเรานี้แล้วนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับคุณมูฮัมหมัดคอลิดก็จะมาได้แนะนำนะฮะผลิตภัณฑ์สองตัวนี้นะฮะ
نعم.
มันالمنتجات
نعم.
نعم
الآن كما
يعني كنت هناك يعني مواد التي فيه فائدة للتجميل في
نعم. الآن كما تحدثنا، العلماء وجدوا وبدراسات حدثت في أمريكا وغيرها وجدوا فوائد وجدوا عفوا مياه البحر الميت هي أكثر مياه على وجه الأرض فيها ملوحة.
نعم.
الآن الفرق أنه ليس فقط في الملوحة، فيعني المحيطات مالحة لكنها تحتوي فقط على يعني نوع معين من الملح، لكن بالنسبة لمياه البحر الميت فيها 26 نوع ملح مختلف، وكل واحد فيها له يعني إيجابيات لا تعد ولا تحصى كما وجدوا يعني. فمن المغنيسيوم إلى البوتاسيوم إلى الليثيوم والصوديوم والزنك وغيرها، يعني كل هذه موجودة بنسب عالية جدا ولها فوائد تخص علاج الصدفية،
نعم.
علاج لما يسمى بآلام المفاصل مثل الروماتيزم وغيرها.
مفاصل.
بالنسبة لحب الشباب، حتى منتجات البحر الميت جيدة لمن لديه أي حساسية،
نعم.
وخصوصا للذين يستعملون كثير من ما يسمى الميك اب وغيرها.
ميك اب أيوة.
وبالإضافة إلى التأثيرات العامة يعني الجو على الإنسان اللي هو يتعلق في التلوث بالبيئة
يوي من الشمس.
واليوفي من الشمس، كل هذه تؤثر على البشرة كما تعلم.
نعم.
ويوجد كثير من المنتجات التجميلية فيها مواد صناعية، لكن هذا المنتجات هي 100% مواد طبيعية.
نعم.
ولدينا الحمد لله لدينا شهادة بعدم استخدام أي شيء من المواد الكحولية أو المواد المنتجات
อืม
اللي هي الحيوانية في المنتجات.
โอเคครับก็เขาบอกว่าจากการค้นคว้าวิจัยของนักวิทยาศาสตร์นะครับเราผู้มีความรู้ทางเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ส่งเสริมเรื่องความงามเนี่ยก็พบว่าคืออย่างที่เราทราบกันนะครับว่าทะเลสาบ
نعم.
Deadsea เนี่ยความเข้มข้นของเกลือ Deadsea นะฮะมีความเข้มข้นกว่าเกลือทั่วโลกนะครับมีความเค็มมากกว่าอย่างที่เราเคยไปนอนในทะเล Deadsea แล้วเราไม่จมน้ำนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีความหนาแน่นของเกลือมากและความหนาแน่นของเกลือเนี่ยมันไม่ใช่มีความหนาแน่นอย่างเดียวมันมีความแตกต่างแล้วก็เรียกว่ามีแร่ธาตุที่ให้ประโยชน์เนี่ยนะครับมากกว่าแร่ธาตุจากเกลืออื่นๆเนี่ยถึง26ตัวนะครับเขาก็ได้ยกตัวอย่างมานะครับว่ามันมีโพแทสเซียมนะครับผมเลยขอเอกสารเข้ามาดูนะครับว่าโพแทสเซียมที่เขามีอยู่เนี่ยโพแทสเซียมสตรอนเทียมสังกะสีโบรมีนแมกนีเซียมโซเดียมโบรอนและลิเธียมนะครับซึ่งสารเหล่านี้เนี่ยเป็นสารแร่ธาตุที่ช่วยในเรื่องของความงามนะครับด้านผิวพรรณทุกวันนี้เนี่ยผิวพรรณของเราเนี่ยด้วยวัยนะครับด้วย สภาวะแวดล้อมความรุนแรงของอากาศที่เปลี่ยนไปดวงอาทิตย์ แสง UV นะครับทำให้ผิวหน้าของเราหรือผิวร่างกายเราเนี่ยเสียหายนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องปกติเพราะผิวเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมาเพื่อที่จะปกป้อง ชิ้นส่วนต่างๆอวัยวะต่างๆของร่างกายนะครับเซลล์ต่างๆของผิวหนังของสิ่งที่ใต้ผิวหนังนะครับเพราะฉะนั้นอย่างดูโพแทสเซียมเนี่ยครับบอกว่าช่วยในเรื่องของคนที่เป็นผิวแห้งเป็นสิวนะครับแล้วก็ประโยชน์ของเกลืออย่างหนึ่งคือคนที่มีปัญหาเรื่องสะเก็ดเงินนะครับผิวหนังอักเสบ นะคนที่มีภูมิแพ้เรื่องผิวหนังนะอย่างสตรอนเทียมเนี่ย ลดอาการคันแพ้ผื่นสัมผัสนะครับคนที่แพ้เครื่องสำอางบางตัวบางทีซื้อเครื่องสำอางใหม่ๆมาแล้วก็แพ้นะครับการ เบาบางบรรเทาเบาบางความ ภาวะของการแพ้เครื่องสำอางใหม่ๆเนี่ยนะครับโดยใช้เกลือจากโคลนจาก Deadsea เนี่ยช่วยได้นะครับสังกะสีช่วยฟื้นฟูเซลล์สร้างคอลลาเจนอิลาสตินของผิวทำให้ผิวตึงนะครับแล้วก็ต่อต้านอนุมูลอิสระควบคุมความมันนะฮะ ลดการอักเสบและปกป้องผิวจากรังสี UV ผมเนี่ยเมื่อ2สัปดาห์ก่อนเนี่ยผมไปกระบี่มาไปโดดน้ำไปเล่นทะเลไปขับมอเตอร์ไซค์นะครับกับลูกๆกลับมานี่ผิวคล้ำหมองดำเลยนะครับแล้วก็ก่อนนอนเนี่ยผมก็ลองพอดีผมซื้อไปนะแล้วพอกแล้วก็ลองทำดูนะครับขอยืมภรรยาใช้ลองพอกดู20นาทีนะครับเสร็จแล้วล้างออกนี่หน้ารู้สึกว่ามันเบาแล้วก็มันหายคล้ำหายหมองนะครับถึงแม้ว่าผมจะผิวอย่างนี้นะครับแต่ว่า มันก็มีความสว่างขึ้นนะครับโบมีเนี่ยช่วยผ่อนคลายนะครับแมกนีเซียมเนี่ยแก้ผิวแพ้ง่ายเพิ่มชุ่มชื้นให้ผิวโซเดียมควบคุมน้ำตาล น้ำและเกลือในร่างกายนะครับโบรอนเนี่ยบรรเทาอาการโรคสะเก็ดเงิน ส่วนลิเธียมเนี่ยนะครับประสิทธิภาพของการแช่น้ำแร่ลิเธียมนะครับจะช่วยรักษาโรคสะเก็ดเงินเพราะฉะนั้นเรื่องของความตึงความอ่อนเยาว์นะฮะความหมองคล้ำ ผิวมัน นะครับสะเก็ดเงินอาการแพ้ของผิวเนี่ย โคลนจากทะเลสาบ Deadsea เนี่ยช่วยได้ นะครับ เชิญต่อเลยครับ
شكرا. بالنسبة لموضوع الاستعمال،
نعم
نطرح موضوع كيفية استعمال المنتجات.
كيف استعمال؟
الآن بداية كما تحدثنا، يعني يوجد في السوق، بس هي ملاحظة صغيرة،
نعم نعم
يوجد في السوق حاليا منتجات أخرى موجودة في كثير من ال shopping center الكبيرة، مراكز التجارية، وكما قلنا بالجانب الآخر منتجة من الجانب الآخر.
نعم
الآن أسعارها طبعا عالية جدا.
جدا جدا. نعم
فمثلا الوجه، بالنسبة للوجه عملنا ال packaging
نعم
حجمها 125 مل،
ميو.
125 مل، يعني تقريبا يمكن استعمالها لمدة 10 مرات.
نعم.
فلو استخدمت خلال كل أسبوع مرة ستستطيع أن تستعملها لشهرين ونصف إلى 3 أشهر.
نعم.
طبعا استعمالها لهذه المدة سوف يكون كافي 100%
كم
لوصول
أسبوع؟
تقريبا هي كل أسبوع لو تستعملها مرة واحدة كل أسبوع، ولو قلنا 10 أسابيع
نعم. 10
يعني ستكون شهرين ونصف تقريبا إلى 3 أشهر.
شهرين ونصف.
سوف يكون ذلك 100% كافي لحدوث شد البشرة، الشعور بالفرق الكبير، وأي مشاكل حساسية سوف تلاحظ عليها. الآن الموضوع الذي أريد أن أطرحه بالنسبة لأصحاب البشرة الجافة،
نعم.
يفضل أنه يستخدم لمدة 10 دقائق،
10 دقائق.
لأنه فعلا يعني قوي، وأنا يعني شخصيا جربته، نعم، قوي جدا على البشرة، فله يعني فعل جيد جدا.
نعم.
بالنسبة للذين متوسط، يعني بشرتهم ليست جافة وليست زيتية أو دهنية كما يقال، عادي ما في مشكلة، يعني 20 دقيقة.
ذاتية. 20 دقيقة.
والدهنية يستعملها تقريبا نصف ساعة، يتركه على الوجه.
يعني أظن مثلي أنا ممكن نصف
نعم،
دقيقة. نصف ساعة.
وسوف يعني تستغرب سبحان الله من فعلا النتيجة.
โอเค ผมขออนุญาตแปลกันครับ น่าสนใจมากนะ เขาบอกว่าตัวเนี้ยนะครับ มันมีขายที่อื่นนะครับ ที่ไม่ใช่ของที่เรานำที่เราขายในยาตีมเนี่ยนะครับ แพงกว่า 2 เท่านะครับ ในห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป แถวแถวสยามพารากอน เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยจะแพงกว่า 2 เท่า และเป็นของยะฮูดนะครับ เป็นของอิสราเอลนะครับ แต่ของมุสลิมเราของประเทศจอร์แดนนะครับ อันเนี้ยนะครับ 125 มิลลิลิตร นะมิลลิลิตรนะครับ คือ ใช้ได้นะครับประมาณ ถ้าใช้สัปดาห์ละครั้ง คือจริงๆแล้วควรจะใช้สัปดาห์ละครั้งนะครับ ใช้ได้ประมาณ 10 ครั้ง ทาหน้านะครับ พอกหน้า คนที่หน้าแห้งนะครับ หน้าไม่มันเนี่ยใช้แค่ 10 นาทีพอนะครับ ส่วนคนที่หน้าเป็นมัน หรือว่าหน้าแบบไม่ถึงกับมันมากประมาณสัก 20 คนที่หน้ามันมากแบบมีน้ำมันมีสิวเยอะๆนะครับ ครึ่งชั่วโมง พอกนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมง แล้วภายใน 2 เดือนครึ่งหรือ 10 สัปดาห์เนี่ย คุณจะเห็นถึงความแตกต่างนะครับ สิวจะลดลงนะ ความหมองคล้ำจะหายไป ผิวหน้าจะตึงขึ้นนะครับ รูขุมขนใหญ่ๆนะที่เป็นบ่อเกิดของสิวเนี่ยจะค่อยๆเล็กลงนะครับ ความกระชับของใบหน้าความตึงที่เขาเรียกว่า anti aging นะครับทำให้ดูอ่อนวัยขึ้นเนี่ยตัวนี้จะช่วยได้นะครับ นี่ผมก็เริ่ม หน้าผมถ้าหากว่าใครสังเกตหน้าผมเมื่อสัปดาห์ก่อนจะไม่ใช่แบบนี้ นี่ผมเพิ่งใช้แค่ครั้ง2ครั้งเองนะครับ ยังไม่ได้ใช้10 ครั้งตามที่เขาว่ามานะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่น่าสนใจและเป็นตัวขายดีนะครับ ตอนนี้ พวกยาตีมเราก็ใช้กันหลายคนนะครับ ต่อไปครับตัวนี้ฮะ
ما شاء الله. الآن بالنسبة للمنتج الآخر
ครับ
واللي هو طينة البحر الميت للجسم، أيضا قمنا في عمل ال packaging تبعها أو يعني العبوات بحجم كيلو،
نعم
وهي يعني تعتبر كبيرة نوعا ما،
نعم
لكن بالنسبة للاستعمال يعني تقريبا تحتاج إلى كيلو اللي تستعملها خلال فترات.
نعم.
في مرة واحدة تقريبا 200 إلى 250 جرام
جرام
لكل الجسم، يعني لكامل الجسم. وإذا
ما عدا الوجه، الوجه يستخدم هذا.
نعم، ما عدا الوجه. هو في الحقيقة هذه ممكن، لكن يعني عندما يذهب السواح أو أي شخص يذهب إلى البحر الميت يعني نضع الطين على كل الجسم
كله. أيوة.
مثل ما هو. لكن يعني بالنسبة للمنتج الآخر تبع الوجه نفس الطين، لكن أضيف عليها بعض المواد الطبيعية
نعم.
والفيتامينات just لمساعدة يعني بشرة الوجه، لأنها كما تعرف
يعني وجه خاصة شوية.
نعم
نعم.
هو حساس أكثر من الجسم.
أي نعم.
بالنسبة للمنتج الخاص في الجسم، طينة الجسم، مثل ما قلت يعني يمكن هذه استعمالها لمدة 4 مرات أو 5 مرات، وتستعمل كل أسبوع كل أسبوعين مرة.
نعم.
أي شخص لديه تشقق مثلا في القدمين يجربها، ويعني إن شاء الله سيشوف الفرق، يعني تستغرب سبحان الله. بالنسبة لأي مشاكل خاصة في الأكزيما اللي هي اللي تصيب كثير من الناس خصوصا عند الكبر، آلام المفاصل، كلياتها تساعد عليها إن شاء الله. نعم، وطبعا كلها هذه دراسات يعني موجودة موثقة، يعني حتى على الإنترنت الآن أنت كما تعلم أي إنسان يستطيع أن يذهب على الجوجل،
اي نعم نعم.
موجودة كل هذه المعلومات، دراسات واضحة تظهر كل هذه الفوائد.
คือสินค้ามี2ตัวนะท่านผู้ชมครับเรามีตัวที่สำหรับหน้าเพราะว่าหน้าเนี่ยเป็นจุดที่มีความเซนซิทีฟหน่อยนะก็จะใช้ ตัวเฉพาะของหน้าเลยนะครับแต่จริงๆแล้วคนที่ไปเที่ยวทะเลสาบ Deadsea เนี่ยเวลาไปเจอโคลนเนี่ยเขาจะพอกตัวทั้งตัวเลยนะครับใช้โคลนพอกตัวซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแต่ว่าในผลิตภัณฑ์เนี่ยอันนี้มีการเพิ่มเติม วิตามินบางตัวที่จะช่วยในเรื่องของใบหน้านะครับทำให้มีผลของโคลนเนี่ยทำให้ มีคุณกับหน้ามากขึ้นนะครับส่วนตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นกระปุกใหญ่นะครับน้ำหนัก1กิโลกรัมนะครับสำหรับพอกตัวพอกทั้งตัวเลยนะครับสัปดาห์ละครั้งหรือ2สัปดาห์ครั้งนะฮะคน หนุ่มสาวผู้สูงอายุอะไรก็แล้วแต่ใช้ได้หมดเลยนะครับแล้วก็พอกไว้ ตะกรีบันอิชรีนดะกีกะ
يوضع هذا 20 دقيقة إلى 30 دقيقة.
ก็คือ20นาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะครับพอกตัวแล้วก็นอนพักให้มันแห้งนะครับแล้วค่อยล้างออกจะพบว่า ผิวพรรณของคนบางคนที่อาจจะมีกระมีฝ้ามีอะไรมีผิวแตกผิวแห้งสะเก็ดเงินนะครับผิวแพ้เป็นผดผื่นคันนะครับ อะไรครับโรคผิวหนังต่างๆนะโรคผิวหนังต่างๆแล้วกันนะทั้งในร่มผ้านอกร่มผ้าใครที่มีอยู่นะครับจะพบว่าตัวนี้ช่วยได้ อย่างน่าประหลาดนะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยนะครับคือเป็นสินค้า2ตัวที่ทางYATEEM TV เราเนี่ยนำมาเสนอนะครับโดยที่คุณมูฮัมหมัดได้นำมาให้เราเนี่ยได้ จำหน่ายใน YATEEM TV เพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับ ท่านสุภาพสตรีรวมถึงสุภาพบุรุษด้วยนะครับหรือช่วยกันทานะครับก็จะเป็นเรื่องของความสุขในครอบครัวด้วยเพื่อที่จะให้ได้สัมผัสถึงความอ่อนเยาว์ของผิวพรรณนะครับแล้วก็ความอ่อนนุ่มของผิวพรรณเวลาที่สามีภรรยานะครับได้สัมผัสซึ่งกันและกันซึ่งถือว่าเป็นการสร้างประโยชน์ให้กับครอบครัวเป็นอย่างมากนะครับهل هناك منتجات أخرى มีแค่2ตัวนี้ใช่ไหมครับมีตัวอื่นไหมครับ
الحقيقة بالنسبة للشركة يعني يوجد العديد من المنتجات الأخرى اللي هي كالصوابين، كالكريمات للجسم، لكن كمنتجات رئيسية من البحر الميت هي الطينة، هي أهم شيء.
نعم نعم أهم شيء هذا
وإن شاء الله نحن يعني بانتظار، نحن حصلنا على موافقات الأويو بالنسبة للمنتجين
موافقات أويو ครับ
ومسجلة في تايلاند،
ครับ
لكن بالنسبة لباقي المنتجات إن شاء الله كريمات للوجه قدمنا الأوراق وننتظر، وإن شاء الله قريبا سنحاول أن نحضرها.
คือสินค้าที่นำมาเสนอตรงนี้เนี่ย2ตัวนะครับแล้วเป็น2ตัวคือเขาคุณมูฮัมหมัดเป็นคนที่มีอามานะห์มากนะครับคืออะไรที่ยังไม่เรียบร้อยเรื่องของอย.ยังไม่เรียบร้อยเนี่ยซึ่งอยู่ในระหว่างขั้นตอนการขออย.เนี่ยแล้วก็แต่ละตัวเนี่ยใช้เวลาพอสมควรใช้ความพยายามพอสมควรนะครับเขาบอกโอ้โหเมืองไทยเนี่ยไม่ใช่ว่าง่ายๆนะทุกอย่างละเอียดหมดนะครับ ตัวนี้2ตัวนี้ได้อย.แล้วนะถ้าหากท่านผู้ชมสังเกตจะมีตราอย.นะครับซึ่งเขียนว่าผลิตภัณฑ์จากประเทศจอร์แดนแล้วก็มีอย.เรียบร้อยนะครับสินค้าตัวนี้ได้รับการตรวจสอบคุณภาพเรียบร้อยท่านสามารถใช้ได้อย่างสะดวกสบายปลอดภัยแล้วก็มั่นใจได้นะครับแล้วก็เป็นของบริษัท Viva City ที่ทางคุณมูฮัมหมัดได้นำเข้ามานะครับนี่ฮะนี่คืออย.นะฮะเห็นไหมครับเรียบร้อยแล้วนะครับทั้ง2ตัวเลยนะครับตัวนี้ก็ มีอย.แล้วนะฮะเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นสบายใจได้นะครับเรื่องของคุณภาพของสินค้านะครับการรับรองต่างๆแล้วก็เขาบอกว่ารอตัวอื่นๆที่จะตามมาแต่ตอนนี้เนี่ยนะครับตัวหลักๆใบหน้าแล้วก็ร่างกายนะครับเพื่อผิวพรรณที่ดีขึ้นสวยงามขึ้นอ่อนโยนนุ่มนวลนะครับเพื่อความงามทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีนะครับสองตัวนี้อยากจะขอแนะนำนะครับสุดท้ายนี้นะครับคุณมูฮัมหมัดมีอีกเรื่องหนึ่งที่จะบอกกับเรานะครับเราได้ทราบแล้วนะครับว่าสินค้าเหล่านี้เนี่ยเป็นสินค้าที่มีอยู่ในตลาดเนี่ยเป็นของยะฮูดนะครับเป็นของอิสราเอลที่เราก็ทราบดีว่าการปฏิบัติตัวของอิสราเอลกับพี่น้องมุสลิมเราในปาเลสไตน์เนี่ยเขาทำอย่างไรนะครับ ที่กาซาเป็นอย่างไรนะครับที่หลายๆที่เราถูกทารุณกรรมเป็นอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นกำไรส่วนหนึ่งของการนำสินค้ามาจำหน่ายต่างประเทศของอิสราเอลเนี่ยก็กลับเข้าไปสู่ กองทุนตรงนั้นแต่ของเราเนี่ยนะครับเป็นของมุสลิมเรานะครับเป็นของพี่น้องชาวอาหรับ ที่ หนึ่งในหนึ่งส่วนนั้นก็เป็นพวกที่เป็นปาเลสไตน์ที่ถูกทารุณกรรมด้วยนะครับคนที่ทำงานอยู่ในโรงงานตรงนี้นะครับเขาก็เลยบอกว่าเขาในฐานะที่เป็นลูกหลานปาเลสไตน์อับนาปาเลสไตน์ซะ
إن شاء الله تعالى.
ก็อยากจะ ช่วยผลกำไรตรงส่วนนี้จากบริษัทเนี่ยมาช่วยในกองทุนเพราะเราคือเรือนร่างเดียวกันของ YATEEM TV ที่เรานำเอาการช่วยเหลือเนี่ยไปมอบให้กับที่ซีเรียที่ปาเลสไตน์นะครับซึ่งคุณมุฮัมมัดมีเรื่องจะบอกกับพวกเรานะครับเชิญครับ
إن شاء الله. بالنسبة قبل فترة يعني قليلة حدثت الأحداث
نعم
ويعني كلنا شفناها للأسف. إن شاء الله قررنا إحنا أي يعني حبة أو قطعة نبيعها في تايلاند
نعم
من شركتنا، إن شاء الله سوف يتم إرسال دولار من المربح الذي نحصل عليه أو من السعر، إن شاء الله سوف يتم إرساله عن طريق YATEEM TV
إن شاء الله
مساعدتكم إن شاء الله
ครับ
إلى إخواننا في فلسطين لمساعدتهم، لأن الحقيقة هذه من أرضهم المقدسة.
เอ้
ويعني سبحان الله، أنا كنت أقرأ في سورة الإسراء، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام
حرام المسجد الأقصى
إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. فقلت سبحان الله، أنا يعني لست
باركنا حوله.
شيخا، فبعض أو يعني تفسيرات تقول باركنا حوله بأرضه ومائه، فسبحان الله قد يكون هذا هو سبب يعني وجود هذا يعني الفوائد أو الخاصة في هذا البحر الميت عن كل العالم.
صح الحمد لله
فإن شاء الله يعني
إن شاء الله
سنحاول دعم إخواننا هناك إن شاء الله.
ครับ ครับก็เขาบอกว่า ถ้าเราศึกษาในอัลกุรอานตัวที่บอกว่าอัลอิสเราะห์ที่บอกว่า บารักนาฮาวละนะครับก็คือ ดินแดนปาเลสไตน์เนี่ยอัลลอฮ์ได้ให้บารอกะห์รอบๆมันมีตัฟซีรบางตัฟซีรบอกว่าบารอกะห์ของน้ำของดินของมันนะครับเพราะฉะนั้น ทั้งรวมทั้งมะกอกรวมทั้งดินแดนนะถึงแม้ว่าดินแดนตรงนี้จะเป็นดินแดนที่เคยถูกสาปแต่ว่าสาปที่ประชาชนที่คนไม่ได้สาปที่ดินที่พื้นดินที่น้ำที่อากาศที่อาหารเพราะฉะนั้น ทำไมเราถึงจะปล่อยให้ยะฮูดเนี่ยนำ ผลประโยชน์คุณค่าประโยชน์ตัวเนี้ยไปหาผลประโยชน์แล้วก็มาทำร้ายมุสลิมทำไมเราไม่หาผลประโยชน์ตัวเนี้ยนะครับให้พี่น้องมุสลิมเราได้ใช้สิ่งดีๆแล้วก็นำคุณประโยชน์กลับไปสู่การช่วยเหลือสังคมโดยเฉพาะยิ่งพี่น้องที่กำลังถูกทารุณกรรมเพราะฉะนั้น เงินกำไรส่วนหนึ่งจากที่ขายในยาตีมและที่ขายในบริษัทเขาในเมืองไทยเนี่ยเขาจะมาสมทบในกองทุนเพราะเราคือเรือนร่างเดียวกันนะครับกับการช่วยเหลือพี่น้องที่ปาเลสไตน์นะครับที่กำลังประสบทุกข์ได้ยากอยู่ในขณะนี้นะครับวันนี้นะครับเวลาของรายการหมดแล้วสุดท้ายให้คุณมุฮัมมัดได้ฝากนะซีฮะห์ صغيرة يعني قصيرة للإخوان المشاهدين.
بالنسبة لاستخدام هذه المنتجات، الحقيقة يعني لن تستطيع أن تعرف مدى يعني الفائدة العظيمة لها إلا عندما تجربها. وإن شاء الله يعني إحنا هي من خلال يعني YATEEM TV أي شخص يجد أي مشكلة بعد استعمالها نحن جاهزين في مسؤولية على أي شيء
เอ้ย
إن شاء الله. فيعني مضمونة 100% guarantee بالنسبة للاستعمال والفائدة إن شاء الله.
อินชาอัลลอฮ์ อินชาอัลลอฮ์
إن شاء الله.
สุดท้ายเขาบอกว่า สินค้าตัวนี้เนี่ยท่านจะไม่รู้ประโยชน์ของมันเลยนอกจากจะลองใช้ดูนะครับก็ลองซื้อใช้ลองใช้ดูนะครับแล้วจะเห็นถึงความแตกต่างจากก่อนใช้นะครับแล้วก็มีอย.มีการรับผิดชอบนะครับเขาบอกว่าถ้าหากว่าใครใช้แล้ว มีปัญหาตรงไหนที่ไม่เข้าใจโทรศัพท์มาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวเราขึ้นเบอร์นี้ไว้ให้ที่หน้าจอทีวีนะครับแล้วก็ถ้าหากว่ามีอะไรที่ มีปัญหาเรื่องของการใช้นะครับทางเขาการันตีนะครับรับประกันแล้วก็รับผิดชอบนะครับในทุกๆประเด็นนะครับขอให้เราได้ไปลองใช้กันเพราะว่าเขามั่นใจในประโยชน์ของมันมากนะครับเอาละครับวันนี้เวลาของตามรอยอิบนุเอาฟก็หมดลงแล้วขอขอบคุณคุณมูฮัมหมัดนะอัลคาลิลีมากนะครับแล้วก็หวังว่าท่านผู้ชมก็คงจะสนใจสินค้าตัวนี้ Viva City ทะเลสาบโคลนดำจากทะเลสาบ Deadsea ทั้งผิวหน้าและก็ร่างกายนะครับลองโทรศัพท์มาสอบถามกันดูนะครับ วันนี้นะครับก็คงต้องลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับบิลลาฮิตตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
السلام.
بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع.